สวัสดีครับพบกับ POPPED เช็ดข่าวกันอีกเหมือนเดิมนะครับผม อี พี นี้อาจจะเป็น อี พี ที่สามนะครับเรามาสรุปประเด็นนะครับสี่ประเด็นนะครับหลังที่เราพิชิตชัยจากราชันชุดขาวแล้วนะครับว่าแล้วจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผม ไปเลย โดยประเด็นแรกนะครับก็คงจะเป็นในเรื่องของการวิ่ง press ไม่มีวันหมดนะครับผมก็คงจะต้องบอกเลยว่าการเล่นของลิเวอร์พูลวันนี้นะครับค่อนข้างที่จะได้ใจนัก ได้ใจกองเชียร์แน่ๆแหละครับนะในเรื่องของการ pressing นะคือพูดง่ายๆว่านักเตะทุกคนนะครับพร้อมที่จะเล่นตามที่โค้ชวางแผนไว้นะครับ คือการ press ของลิเวอร์พูลเนี่ยจะ press จากแดนบนลงมาแดนกลางอยู่แล้วนะครับทำให้ในเรื่องของการไล่บอลเนี่ยมันแบบว่าแป๊บเดียวนะครับคืออีกฝั่งหนึ่งได้บอลปุ๊บเนี่ยแป๊บเดียวก็เสียบอลแล้วนะครับนะเป็นจากการที่นักเตะเนี่ยมีหัวใจที่ค่อนข้างที่จะแบบอยากจะได้บอลมาเร็วๆนะคือในเรื่องของการเล่นของอาร์เน่สล็อตนะครับ ต้องบอกเลยว่าการครองบอลน่ะคือหัวใจของอาร์เน่สล็อตนะครับคือการที่เรามีบอลเนี่ยมันจะดีกว่าการที่เราไม่มีบอลนะครับคือต้องบอกเลยว่าอาร์เน่สล็อตรู้สึกว่าเฮ้ยการที่เรามีบอลมันมันมี option เยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่ถ้าเรานำนะครับการที่เรามีบอลเนี่ยอย่างน้อยๆเขาก็ไม่บุกมานะครับเออสองก็คือการที่เราแบบ ต้องการบอลต้องการที่จะเป็นคนที่กุมความได้เปรียบน่ะมันก็ต้องรีบเอาบอลมานะครับ ซึ่งนักเตะทุกคนน่ะพร้อมใจที่จะเล่นตามอาร์เน่สล็อตมากๆเลยนะครับเริ่มตั้งแต่แดนบนนะครับซึ่งก็มีนูยงนูเยสนะครับไล่บอลมานะครับผมเออตรงนี้ทำให้เราได้บอลได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับเนาะแล้วก็ในเรื่องของการบุกนะครับ บอกเลยว่าพอได้บอลปุ๊บเนี่ยการจบสกอร์ของลิเวอร์พูลเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะครับถึงแม้ว่าในครึ่งแรกเนี่ยจะไม่มีประตูก็ตามนะครับแต่ว่าในเรื่องของการจบสกอร์ก็ถือว่าได้จบสกอร์หลายๆทีนะครับถึงแม้ว่าจะศูนย์ศูนย์ในครึ่งแรกนั่นเองนะฮะก็ต้องบอกเลยว่านักเตะมีหัวจิตหัวใจที่เข้มแข็งนะครับพร้อมที่จะเขาเรียกว่าเป็น ไม่ยอมแพ้นะครับอยากจะได้ชัยชนะนะครับกระเฮี้ยนกระหือรือนะเล่นในบ้านอะไรหลายๆอย่างนะมัน มันผสมปนเปกันทำให้นักเตะแบบคึก <laughs> คึกมากนะครับเออการเจอราชันชุดขาวเนี่ยก็ไม่เคยชนะตั้งแต่โอ้นานมากเลยนะ นานมากๆเลยนะครับตั้งแต่นู้นแหละนะครับ สองถ้าย้อนไปจริงๆก็ย้อนไปเหมือนปีสองพันเก้าหรือเปล่าประมาณนี้ครับที่เล่นในบ้านนะครับคืออันนั้นคือชนะล่าสุดนะครับแต่ว่า ตอนที่ชนะเรอัลมาดริดก็มี ก็จะมีช่วงอืมไม่แทบจะไม่มีเลย <laughs> อ่ะดังนั้นนะครับต้องต้องบอกว่านี่แหละครับการอ่าการทำตามแผนของอาร์เน่สล็อตโดยนักเตะเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับเป็นอะไรที่ดีมากๆครับข้อสองนะครับก็ควรให้ค่ากับเคเลเฮอร์มากๆกว่านี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่านักเตะลิเวอร์พูลนะครับก็ไม่ได้เป็นชุดที่ full team จริงๆ full team ที่เป็นแบบ สิบเอ็ด ตัวจริงแบบตั้งแต่ต้นฤดูกาลนะครับสิ่งที่หายไปหนึ่งก็คือพ่อหมีอลิซอนนะครับหายไปหลายสัปดาห์เหมือนกันนะครับเจ็บ hamstring มั้งถ้าจำไม่ผิดจำไม่ได้ว่าเจอเจอกับนักเตะ เจอกับใครนัดไหนจำไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเคเลเฮอร์ก็สามารถที่จะปิดรอยรั่วตรงนี้ได้ ได้เนียนกริบเลยนะครับนะจะเห็นว่า กับเกมเซาท์แฮมป์ตันนะครับที่ โดนจุดโทษนะครับโดย แอนดรูว์โรเบิร์ตสันอีกแล้วนะวันเมื่อคืนนี้ก็โรโบจ้า <laughs> โรโบอีกแล้วเหรอช่วงนี้พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกโรโบเหลือเกินนะฮะเออฟาวตลอดเลยแล้วโดนจุดโทษด้วยนะครับอ่ะต้องบอกเลยว่าพ่อหมีเคเลเฮอร์นะครับลูกหมีดิลูกหมีเคเลเฮอร์นะครับทำออกมาได้ดีมากๆนะในเรื่องของการเซฟจุดโทษนะครับซึ่ง ถ้าถ้าเราย้อนหลังไปดูจริงๆเนี่ย เคเลเฮอร์มีจังหวะนี้บ่อยๆนะฮะอ่ามีบ่อยๆจริงๆในเรื่องของจุดโทษเนี่ยเขาค่อนข้างเซฟนะครับอ่าในส่วนของคิเลียนเอ็มบัปเป้หนึ่งก็คือยิงเบาด้วยแหละนะครับอาจจะความมั่นอกมั่นใจหายไปนะครับแล้วก็การที่เคเลเฮอร์เดาทางถูกเนี่ยมันก็ทำให้แบบเออทีมมันแบบมีมีเขาเรียกว่าโมเมนตัมกลับมานะครับ เนาะจังหวะที่ยิงเข้าไปนะครับของแม็กอลิสเตอร์เนี่ยมันมันทำให้แบบกำลังใจกันมากลับมาแล้วล่ะแต่ว่าถ้าโดนอีกลูกนี้นะครับโมเมนตัมมันอาจจะไปเข้าทางเรอัลมาดริดก็ได้นะครับซึ่งเคเลเฮอร์สามารถเซฟโมเมนตัมได้นะมันมากกว่าเซฟลูกที่เอ็มบัปเป้ยิงอีกนะครับมันเซฟในเรื่องของโมเมนตัมเกมให้กลับมาได้นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ในเรื่องของนอกจากเคเลเฮอร์นะครับก็คงจะต้องยกเครดิตให้คนอื่นๆด้วยนะครับ อาจจะเห็นว่าเคเลเฮอร์นะครับก็มีการเซฟดีๆเซฟปาฏิหาริย์นะครับให้เราได้เห็นอยู่บ่อยๆเหมือนกันนะต้องบอกเลยว่า ทีมที่ดีเนี่ยมันควรจะมีการ rotation นักเตะที่สามารถที่ อ่า rotation ได้โดยที่แบบเนียนกริบนะครับหรือว่าทำให้มาตรฐานของทีมเนี่ย ไม่ drop ลงมานะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมันลิเวอร์พูลอยู่ในช่วงนั้น สามารถบอกได้ว่าอยู่ในช่วงนั้นได้อยู่นะครับคือหมายว่าการเปลี่ยนนักเตะเข้ามาแล้วมันทำให้ทีมมันสามารถที่จะอยู่ใน standard อยู่ใน มาตรฐานคงคงที่ได้นะครับไม่ drop ลงมาจากแบบชุด A นะสมมติว่านักเตะเกรด A ใช่ไหมครับพอเปลี่ยนสำรองมาเป็นเกรด C อะไรพวกนี้มันอาจจะมองเห็นนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนตัวสำรองออกมา ด้วยมาตรฐานที่ยังไปได้ต่อได้อีกนะครับ ซึ่งเคเลเฮอร์ก็จะเป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ช่วยพ่อหมีเซฟได้นะครับแต่ว่า ปีหน้านะครับที่จะมีมามาดัสวิลลี่นะครับเข้ามาอีกคนหนึ่งนะครับก็ทำให้ ผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลนี่เป็นอะไรที่น่ากลัวเหมือนกันนะเออมีสามมีสามคนนี้เนี่ยคือแบบอุ่นใจได้เลยว่าเฮ้ยไม่ว่าใครจะเจ็บนะ อ่า จี เค ของเราเนี่ยดีแน่นอนนะครับอ่ะในส่วนในส่วนของนักเตะคนอื่นก็ดีเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกองหน้านะครับถึงแม้โจต้าจะไม่อยู่นะครับแต่นูเยสก็มีความมีลูกขยันนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ผลิตสกอร์มาได้หลายๆแมตช์ก็ตามนะครับอ่าแต่ว่าก็มีในเรื่องของความขยันนะครับก็เป็นจุดเด่นของน้องนะครับในการไล่บงไล่บอลช่วยในเรื่องของการเชื่อมเกมกับเพื่อนๆนั่นเองครับ ในส่วนของปีกซ้ายก็มีกักโปมีหลุยส์ดีแอสนะครับที่ทำหน้าที่สอดรับกันได้เป็นอย่างดีนะครับลงมาสลับกันนะครับไม่ว่าจะคนหนึ่งเป็นสำรองคนหนึ่งเป็นตัวจริงอะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้ดีแต่ว่าบางโมเนี่ยมันยังไม่มีใครมาไงมันจะมีช่วงหนึ่งที่ เอเลียสนะครับก็สลับกับบางโมเป็นช่วงๆนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีใครแทนบางโมได้นะเออมันก็มีบางตำแหน่งแหละที่ไม่สามารถแทนกันได้นะครับอย่างวันอย่างเมื่อวานนี้อย่างเมื่อคืนนี้นะครับก็จะมี โกเมสนะครับเข้ามาแทนแบดลี่ที่บาดเจ็บออกไปนะครับจริงๆโกเมสก็เป็นนักเตะคนหนึ่งที่สามารถเล่นได้หลายตำแหน่งนะครับก็ เขาเรียกว่ารักษามาตรฐานได้ดีนะครับเล่นตำแหน่งแบ็คขวาก็เล่นได้นะครับเล่นตำแหน่งกองหลังก็เล่นได้นะครับ คือพูดง่ายว่า โกเมสรับจบแล้วกันนะครับคือเล่นได้ทุกตำแหน่งแต่ว่าทางที่ดีก็ถ้ามีเสริมตำแหน่งก็จะดีมากนะก็ต้องบอกเลยว่าลิเวอร์พูลชุดนี้นะครับบอกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า ในส่วนของ เคียซ่าไม่ได้มาช่วยทีมมากสักเท่าไหร่นะครับต้องบอกอย่างนี้นะคือมันเป็นนักเตะชุดเดิมของจากที่เจเกนคอปมีไว้อยู่นะครับซึ่งตอนนี้อาร์เน่สล็อตก็ใช้งานได้แบบอย่างมีประสิทธิภาพมากนะครับนะในส่วนนี้ก็บอกได้ว่ายังเป็นชุดเดิมอยู่ถ้ามีการเสริมทีมจะดีมากกว่านี้นะครับ นะก็จะเป็นในเรื่องของการ rotation ที่สามารถที่จะรักษามาตรฐานได้คงเส้นคงวาได้ดีขึ้นนะครับจากสมัยก่อนเป็นปัจจุบันได้ดีขึ้นนะครับข้อสามนะครับก็หนังคนละม้วนนะต้องบอกเลยว่าการแก้เกมของอาร์เน่สล็อตนี่ทำออกมาได้ดีทุกๆครั้งนะครับ อ่ะต้องบอกเลยว่าดีทุกๆครั้งเพราะว่าครึ่งแรกจะเป็นหนังอีกม้วนหนึ่งนะครับ <laughs> ครึ่งหลังจะเป็นอีกม้วนหนึ่งไปเลยนะครับคือการแก้ของอาร์เน่สล็อตเขาค่อนข้างละเอียดแหละนะครับเออทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยมีมีสกอร์ในครึ่งหลังอ่าเยอะ ทุกๆนัดแหละนะครับที่อ่าพอกลับมาเนี่ยในครึ่งหลังเนี่ยลิเวอร์พูลจะสามารถที่จะทำได้นะครับเนาะซึ่งเมื่อคืนนี้ก็ซัดไปสองลูกนะครับจากแม็กอลิสเตอร์แล้วก็โคดี้กักโปนะครับ เนาะในเรื่องของการแก้เกมของอาร์เน่สล็อตก็คงจะต้องบอกว่าโอ้ มันก็น่าจะพิสูจน์อะไรได้หลายๆอย่างแล้วล่ะนะว่าเขาคือโค้ชที่เป็นของแท้แน่นอน <laughs> เป็นของจริงแน่นอนแล้วกันนะครับเออของนี้เนาะก็ใครที่ติดตามลิเวอร์พูลก็น่าจะรู้ว่าการแก้เกมของเขาค่อนข้างดีนะครับ ข้อนี้ก็เลยให้เครดิตอาร์เน่สล็อตหน่อยนะว่าการแก้เกมของเขาทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับนะและข้อสุดท้ายนะครับผมก็ต้องบอกว่าข้อสอบสิบข้อที่อาร์เน่สล็อตบอกว่ายากนะครับสิบข้อนี้คือก็คือสิบแมตช์นั่นแหละนะครับที่ เราค่อยๆเก็บแต้มมานะครับเก็บข้อสอบมาทีละข้อทีละข้อทีละข้อนะครับซึ่งตอนนี้ผ่านมาที่เก้าข้อนะครับถูกไปแปดข้อแล้วนะมีเสมอตัวอยู่ที่หนึ่งข้อ <laughs> อ่ะและข้อสุดท้ายคงจะต้องบอกว่าข้อนี้บอกเลยว่ายากนะ ก็ต้องบอกว่าข้อที่สิบเนี่ยมันเกินมันเป็นการเจอกันกับแชมป์นะครับของพรีเมียร์ลีกมาสี่สมัยซ้อนใช่ไหมเออประมาณนี้นะครับ ก็คงจะต้องบอกว่าแมนซิตี้เป็นอะไรที่ก็ยังเป็นแมนซิตี้อยู่นะ ถึงแม้ว่าฟอร์มของแมนเชสเตอร์ซิตี้ณปัจจุบันนะครับ อาจจะไม่ได้ดีนะ คือในห้านัดหลังสุดเนี่ยแพ้สี่นะครับ เสมอห้าเอ้ยเสมอเสมอหนึ่งนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับแมนซิตี้ของเป๊ปกัวเดียโอล่าเนี่ยก็ยังก็ยังเป็นอะไรที่โหด ยังเป็นอะไรที่น่าเกรงขามอยู่นะครับคงจะต้องบอกว่าในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ เล่นในบ้านลิเวอร์พูลสนุกแน่นอนนะครับ นะเชื่อว่าการแก้เกมของเป๊ปเนี่ยทำออกมาได้ดีแน่นอนน่าจะสนุกนะครับ คือบอกเลยว่าไม่รู้หรอกว่าผลมันจะออกมาถูกหรือผิด หรือเสมอตัวเราไม่รู้หรอกนะแต่รู้รู้แต่ว่ามันมีกลิ่นอายของความสนุก ความแบบขับเคี่ยวของผู้จัดการทีม ความขับเคี่ยวของนักเตะแน่ๆเลยนะครับนะเพราะว่าสามแต้มนี้สำคัญนะ เพราะว่าถ้าสามแต้มนี้ ลิเวอร์พูลได้ไปเนี่ยคือมันจะฉีกแมนซิตี้ไปที่สิบเอ็ดแต้มนะครับแล้วก็แต่ว่าถ้าแมนซิตี้ได้ไปเนี่ยมันก็จะทำให้ความเหลื่อมล้ำของแต้มเนี่ยลดลงมานะครับทำให้สามแต้มนี้มันสำคัญจริงๆนะซึ่งก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะออกหัวออกก้อยออกอะไรนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าสิบข้อนะครับผ่านมาเก้าข้อถือว่าถ้าจะเป็นการสอบเลื่อนชั้นของอาร์เน่สล็อตนะครับ สอบผ่านตั้งแต่ ข้อห้าข้อหกแล้วล่ะนะครับ <laughs> คือทำข้อสอบแค่ห้าข้ออ่าโอเค อ่า ผมให้ผ่านแล้วล่ะนะครับเออเชื่อว่า แฟนบอลก็น่าจะคิดคล้ายๆกันนะคือแบบเอออาร์เน่สล็อตเนี่ยเขาเขาแบบทำออกมาดีนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะเก็บสถิติของผู้จัดการทีมได้เรื่อยๆนะคือแบบทำออกมาดีนะครับดังนั้นข้อสิบนะครับ ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นนะ คือมันสอบผ่านไปแล้วอ่ะ <laughs> ดังนั้นอันนี้ถือว่าเป็นกำไรแล้วกันครับในการเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็มาดูว่าผู้จัดการทีมคนใหม่นะครับกับเป๊ปกวาร์ดิโอลาเจ้าของนะ เจ้าของแชมป์นะครับเขาเรียกว่าเจ้าถิ่นเดิมนะเขาเรียกว่าหรือว่าผู้มีอิทธิพลทางแชมป์เนี่ยเออรออยู่นั่นเองนะครับนะ จะเป็นอย่างไรก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับก็สี่ประเด็นนี้นะครับก็อยากจะมาคุยมาเล่าสู่กันฟังนะครับผมกับ POPPED เชดข่าวหงครับผมนะฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบายอืมจ่าฝูงทั้งสองลีกเลยอืม